สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวปากกาที่ เหมือนหรือคล้ายๆในเกม Toca Life World นะคะ จะมีหนึ่งอันเนาะ อย่างแรกเลยปากกานี้นะคะ เหมือนมาก ซื้อมาจากที่โลตัสบ้านสวนนะคะ มันจะมีขายอยู่ โอเคเดี๋ยวจะให้ดูแพ็คของมันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เหมือนที่สุด อันนี้มีหน้ามีนะคะ ไม่ค่อยแน่ใจ อันนี้น่าจะมีนะคะ อันนี้น่าจะมีอยู่ในเซตสีชมพูนะคะ แล้วก็มีอีกอันนึงนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นปากกาไฮไลท์นะคะสองสีนะคะ สีแรกคือสีชมพู สีที่สองคือสีเหลืองนะคะ จะเป็นสมุดโน้ตนะคะ อีกอันนึงนะคะ มันคล้ายๆสมุดโน้ตเมโลดี้ก็เลยเอามายกตัวอย่างนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของที่เหมือนใน ไม่ใช่สิคะ เป็นของที่คล้ายๆในเกม Toca Life World นะคะ อันที่เหมือนที่สุดก็คืออันนี้กับ อันนี้แล้วก็อันนี้นะคะ สำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลากันนะคะ สวัสดีค่ะ